นะมีความเมตตามาเติมลงนะนะเมตตามหานิยมให้กับญาติโยมหลังจากนั้นโยมเดินไปติดมีแผ่นทองและโยมนะไปติดที่ลูกนิมิตและใบเสมานะเดินผ่านไปผ่านมา โทรศัพท์หาย ได้ขอความอนุเคราะห์นะจ๊ะญาติโยมมาคืนที่กองประชาสัมพันธ์กองบุญของวัดพระแท่นศิลาอาสน์ด้วยจ้ะนาเคสก็มีด้านหลังเป็นเคสที่มีลูกเด็กสามคนใช่ไหม จ้ะไม่งั้นโยมก็รับสายแล้วก็นัดให้โยมเข้าไปรับตรงที่ใดที่หนึ่งก็ได้โยมนะถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะโยมรับสายโทรศัพท์ที่โยมก็ทำหล่นไว้ด้วยนะโยมนะ ตอนนี้โยมเดินผ่านไปทุกทางลานบุญเลยนะหลังจากนั้นญาติโยมก็เข้าไปด้านในพระวิหารโยมจะเจอกองบุญที่ชื่อว่านากันเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกนะโยมก็ติดกันเทศได้แล้วก็เข้าไปด้านในพระวิหารโยมไปกราบสักการะปิดทองพระแท่นศิลาอาสน์นะแล้วก็ไปปิดทองพระประธาน นะแล้วก็ โยมนะโทรศัพท์หายโยมใครเก็บได้ช่วยนำมาคืนนะโยมนะหรือรับโทรศัพท์หน่อยก็ได้นะโยมนะ นะจะได้นะร่วมบุญกันมาทำบุญที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์แล้วเนาะโยมเนาะ นะนำมาคืนโปรดนำมาคืนด้วยใครที่เก็บได้จ้ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> ท่านที่ ได้รับโทรศัพท์ของคุณโยมผู้หญิงที่หายไป เรามางานบุญอันยิ่งใหญ่บูชาคุณของพระพุทธเจ้า ก็มาสั่งสมบุญกุศลด้วยการเอาโทรศัพท์มาคืนเจ้าของ นะนอกจากโทรศัพท์มาคืนเจ้าของแล้วก็ยังมาร่วมบุญกับทางวัดได้อีกนะท่านที่มากันมากมายทั้งครอบครัวตอนนี้ภายในโดมเต็นท์กองอำนวยการด้านหน้าพระวิหาร ก็มีญาติโยมสาธุชนเดินทางมาร่วมบุญแล้วนะไปก็มีตรงนู้นอีกหนึ่งจุดนะลูกสาวโบกไม้โบกมือนะความ
ถ้ายังไม่ได้แลกแบงค์ย่อยแตกแบงค์ปลีกก็มาที่จุดแรกก่อนถ้ามีแบงค์ย่อยแล้วก็มีทางฝั่งนู้นเลยจ้ะแม่จ๋า นะ ใส่บาตรพระประจำวันปะพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็มีสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา นะแล้วก็มีศิลาบ้วนพระโอษฐ์แล้วก็มีใส่บาตรพระอสีติพระแปดสิบองค์ตามลำดับไปจ้า จะได้อนุโมทนาบุญลูกนะอยากให้ญาติโยมได้ทำนะจะได้เป็นอานิสงส์ให้เรานั้นไม่มีโรคไม่มีภัยโยมบุญเครื่องมือแพทย์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนั้นท่านจะได้มาจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลผู้สูงอายุจังหวัดอุตรดิตถ์โยมก็นำปัจจัยมาอธิษฐานแล้วก็ใส่ในกล่องสี ใสๆก็ได้เลย